ก้า มาถึงก็ปั่นเลยครับลี่ จุ่มเลย โอ้โห มันมาเลย โอ้โหผมโคตรเกลียดเลยตัวนี้ The Cloud มันเนิร์ด มันเนิร์ดชิบหายไววอด ปั่นก่อนนะ โอเค แตะเครื่องไว้ก่อนไป ปาขวดยับเลย เรามาแยกปั่นก่อนครับ จะแล้วไหม คนไทยด้วย โปเช อู้เจ็บสามเลยเหรอ ถามจริง ถามจริง ถามจริงเจ็บจริงเพื่อน เร็วรีเบคก้าเร็ว รีเบคก้าเร็ว โยกเร็วกว่านี้รีเบคก้า โยกให้เร็วกว่านี้ ล้มไปแล้วครับ เอายัง แล้วกี้สองรอบนี้ล้มหรือเปล่า จะแล้วไหม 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 โอ้โห ล้มไปแล้วครับผม แล้วอุ้มทันทีเลยครับ น่าจะสเต็ปหนึ่งคนหนึ่งเครื่องหรือเปล่า เผื่อมีเสาขาวนะ โอเค ไม่มี เจอคอนเซปต์เกมไปก่อนครับ หนึ่งคนหนึ่งเครื่องแล้วมาไล่เกตต่อครับ กรีดไปแล้วครับ ล้มไปแล้ว โอ้โห แล้วสเต็ปนี้อุ้มเลยสองคนสองเครื่องครับผม ช็อตนี้ โบ๊ะ ในบ้านมีเปล่า ในบ้านไม่มี หาของก่อน เฮ้ย ของอยู่นี่ ขอของแป๊บ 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 ดึงแรงกว่านี้ดิเบก้า โอ้ วิลเลียม ล้มลงไปแล้วครับ เร็วริเบก้า โอเค พยาบาลดีครับ ไป โดดเรียกสักที อืม โอ้โห ชิบหายครับผม ชิบหายแล้วครับ ล้มสาม โคตรสยองขวัญช็อตนี้ ต้องไปช่วย ต้องไปช่วยเพื่อนก่อน โอ้ล้มแบบนี้ไม่ดีเลย โอเคเขาไปอุ้มลุงครับ อุ้มหรือเปล่าวะ เขากลับมาเขากลับมาโซน เขากลับมาโซนว่ะ อุ้ยติด โว้ โอ้มันปาให้มันเดินเร็วครับแล้วมันเดินเร็วมาช็อตนี้ พับเลย โอ้โห ปาดักไว้ด้วย ยาวเลยรีเบคก้า ยาวยาวเขา reload อยู่ยาว อือหือมันปาให้ตัวเองวิ่งเร็วครับ หิวอ่ะ โอ้ล้มตรงนู้นครับ โซโล่คือช่วยเหลือตัวเองนะครับ โอเค ลุงบินเฟสแรกครับ อ้อมไปช่วยลุงบินก่อนครับ โอ้โห ลุงแข่งใจไว้ลุง มาแล้วไปทางนี้โอเคปะ หน่วยแพทย์สนามรีเบคก้า แพทย์สนามรีเบคก้าโอ้โหไปเลยครับจะแล้วไหม <laughs> ไปก่อนเลย ปลายับเลยวะ ปลายับเลยครับ โอเค เขาหลงลายนะ ไปครับ แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวไปเช็คของใต้ห้องวีหน่อยครับ พยาบาลหน่อยเพื่อน โอ้ล้มไปแล้วครับลุง ติดกระดูกแตกด้วยครับตอนนี้ โอเคสวย คุกกี้และนมครับ ปลดล็อก achievement เลย มีบาร์บีคิววะเนี่ย มีบาร์บีคิวผมชิบหายนะ ต้องรีบไปช่วยลุงบินครับ โอ้โห ช่วยแล้วเหรอ อือหือ รอช่วยเลย เดี๋ยวจะไล่ มันไล่ต่อ โอ้โห โลกูตลก เอาละ มันแค้นผมละ มันแค้นผมละ วิ่งออมไปช่วยลุงครับ ล้มไปแล้ว เซเบิล ผมเป็นทุกอย่างให้แล้ว แพทย์สนามรีเบคก้า แพทย์สนามรีเบคก้า ไป ลุงหิวก่อนลุง ลุง ลุง ลุงหิวก่อนลุง โอเค เพื่อนน่าจะไปแล้วครับ ลุงหิวก่อนหิวก่อนหิวก่อน เออ เออ โอ้โห มันเร็วมาก มันขึ้นมาปะน่ะ อ๋อยัง ไฟเช็คไฟเช็ค เห็นลุงลุงโดนไล่อยู่เราไปหาเครื่องปั่นดีกว่า ไปหาเครื่องปั่นดีกว่า โอเคลุงไม่น่ารอดว่ะ อุ้มเลยครับ ผมทำดีที่สุดแล้ว โอเค เห็นเหรอ มันไปทางซ้ายเราขวาครับ วิ่งเลย ช็อตนี้ โอ้โห โอเค เดี๋ยวมันจะมาอีกรอบครับ มันปาขวดเร่งความเร็วมาละ โอ้มันเจอแล้วมันเจอแล้วมันเจอผมแล้ว เรายอมตาย ยอมตายก็ได้ ไม่โดน ไม่โดน เออ แห้งตัวแบบ โคตรเกลียดเลยตัวเนี้ย The Cloud เราได้ทำหน้าที่แพทย์สนามที่ดีแล้วครับ เฟสแรกด้วยนะประเด็น <laughs> เฟสแรกด้วยนะ โอเค ไปเลย รีเบคก้า รีเบคก้าแชมเบอร์ โอเค ได้สี่หมื่นเองเหรอเอาแต่แต้มมาบวกหนึ่งครับถือว่าดีเราช่วยเพื่อนเยอะนะ นี่ไงโลโก้ตลก โอ้ยออนม่วงเขียวด้วย อ๋อจะเห็นออร่าด้วย โอเคครับผมสำหรับรีเบคก้าครับผมบ๊ายบายครับเจอกันใหม่